ตอนนี้เราเพิ่งได้รับสินค้ามาจาก ASUS Store นะครับ สินค้าตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กนะครับที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมจนขาดตลาดมาก เพราะว่ามันใช้ในการขุด bitcoin ได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมา unbox ให้ดูนะครับว่าข้างในเนี่ยมันมี อะไรกันบ้างเพื่อใช้ในการตัดสินใจนะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็น TUF ASUS TUF Gaming ครับ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุด 2021 นะครับ CPU Ryzen 7 5800H แรมก็ 16 GB นะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยเป็นการ์ดจอ RTX 3060 นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ดูก่อน แต่ก่อนที่เราจะแกะนะครับ เรามาดูสภาพกล่องกันก่อนครับ กล่องข้างนอกก็ไม่ได้สวยงามอะไรนะครับ ก็กล่องทั่วไปสภาพค่อนข้างที่จะยับเยินหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันนะครับ สภาพค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ กับราคาตัวนี้ เอ้ยผมลืมบอกว่าราคาตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ราคา 34,990 บาทนะครับ เป็นตัว รองนะครับ รองจากรุ่น RTX 3070 นะครับ ตัวนั้น งบประมาณไม่ถึงครับตัวนั้น เปิดเข้ามาด้านในครับ จะพบกับกระเป๋าเลยนะครับ ไม่มีบับเบิ้ลในการห่อเพื่อความปลอดภัยเลย พบกระเป๋าแล้วก็จะเป็นกล่องที่เป็นโน้ตบุ๊กเลยนะครับเดี๋ยวผมมาแกะกระเป๋าให้ดูก่อนดีกว่าไหมเอ้ยไม่เอาดีกว่า เอากระเป๋าไว้ก่อนแต่ขออนุญาตเอาโน้ตบุ๊กขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง TUF Gaming A15 นะครับ เป็นแล็ปท็อปตัวล่าสุดของ TUF Gaming เลยนะครับ ตัวนี้สภาพกล่องทุกคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับสำหรับ TUF จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ จะมีบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่ด้านหลังของกล่องตรงนี้นะครับ รายละเอียดข้างๆนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ เช่นเดียวกันนะครับ เราไม่ลงลึกแล้วกันเนาะเพราะว่าจะมาแค่ unbox ให้ดูเฉยๆแล้วก็สเปคคร่าวๆเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ที่ข้างๆนะครับ ข้างๆตรงนี้แล้วกัน ขออนุญาตทำการแกะตรงนี้ซะก่อน ผมแกะไปแล้วรอบนึงนะครับ เพราะว่าเช็คสภาพข้างในว่า มันเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตวางลงก่อนนะครับ เผื่อมันจะหล่น แบบนี้ครับ เปิดมาเลย เปิดเข้ามากล่องจะเป็นลักษณะนี้ จะไม่เปิดได้มากกว่านี้นะครับ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ แถมมาให้อู้อย่างเท่เลยครับ แต่เราไม่สนใจตรงนั้น เรามาดูที่ด้านในกล่องกันก่อนเนาะ ตรงนี้จะเป็นเครื่อง เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เครื่องเอาไว้ก่อนครับ อาจจะมีเสียงรถหน่อยนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ ตัวนี้จะเป็น อะแดปเตอร์ชาร์จ ตัวนี้ 200 วัตต์นะครับ ตามจริงจะมีห่อมาให้เรียบร้อยนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ตรงนี้จะเป็นสายชาร์จ นะครับ ที่ใช้กับอะแดปเตอร์ตัวนี้ โอเคครับ ตรงนี้จะเป็นใบประกันใบคู่มือต่างๆ ในการใช้งานเนาะ ข้างในมีอะไรอีกไหมครับ ลองเปิดดูครับ ไม่มีแล้วครับ มีแค่นี้ครับ เอาไว้ก่อนครับ ตัวกล่องก็เก็บไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะขายต่อเนี่ย เราจะสามารถใช้กล่องนี้แล้วราคามันจะโอเคกว่านะครับ โอเค เรามาดูที่ตัวเครื่องกันเลยครับ ตัวนี้ก็อยู่ในห่อซองยากระดาษนะครับ จากตากล้องบอกเนาะ เรามาดูข้างในกันครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วเนาะก็ข้างหลัง เราจะไม่ดูมากครับ สามารถยกได้นิ้วเดียวนะครับแต่ก็มีรอยๆบ้าง เปิดเข้ามานะครับจะเห็นกับที่รอง ป้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ด้านในเดี๋ยวรอเปิดเครื่องสักพักหนึ่งการเปิดเครื่องนะครับ ตามจริงอ่ะครั้งแรกที่เปิดเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเราลง Windows ใหม่จะให้เราเซตค่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใส่ เขาเรียกว่าการใส่อีเมลเข้าไปนะครับล็อกเพื่อล็อกอินต่างๆใส่รหัสเข้าไปก็ทำตามขั้นตอนไปเลยครับหลังจากที่เราล็อกอินต่างๆนานาเสร็จนะครับก็จะพบกับหน้าจอนะครับที่เขาเซตมาให้แล้วก็เป็นทับนะครับเขาน่าจะเช็คมาให้แล้วแหละเรามาดูกระเป๋ากันก่อนว่ากระเป๋าเป็นลักษณะยังไงครับ ก็กระเป๋าทั่วไปที่เขาเคยแถมกันนะครับตามร้านต่างๆก็โอเคครับกระเป๋าถ้าใครอยากดูสเปคก็สามารถดูได้ที่ด้านล่างคลิปเลยก็ได้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวราคา 34,990 บาทนะครับตัวนี้โดยรวมนะครับการห่อมาสมมุติว่าท่านอยากจะสั่งเหมือนผมเนาะการแพ็ควัสดุนะครับเท่าที่ผมดูนะมันค่อนข้างที่จะ น่าเป็นห่วงอยู่เพราะว่าไม่มี bubble ห่อมาให้ตามจริงผมว่าคงจะได้กล่อง ห่อมาเนี่ยขนาดใหญ่แน่ๆนะครับเพราะว่ามี bubble อย่างเต็มที่ป้องกันเต็มที่ครับกับราคา 30,000 นี้นะครับแต่ก็ไม่มีมาให้สำหรับการสั่งตัวนี้เนี่ยเหมือนผมเนี่ยผมก็สั่งในไหนผมไม่ขอบอกนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้จ่ายก็จะบอกไปทำไมแต่ผมจะทิ้งลิงก์การสั่งในแต่ละจุดไว้ให้ก็คือเป็นลิงก์ของ ASUS Store นะครับในด้านล่างคลิปสามารถเข้าไปดูได้นะครับที่ description แล้วก็ในคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับหวังว่าจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อที่จะสั่งเพราะว่า แน่นอนแหละหาเนี่ยมันหาได้ยากนะครับเพราะว่า ตามตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะ ขาดตลาดอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าตัวนี้มันสามารถเอามาขุด bitcoin ได้การ์ดจอนำมาขุด bitcoin ได้นะครับ โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ